สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าพาเมืองต้นโอ๊กไม่มีใบ ต้นโอ๊กหน้าหนาว มีแต่กิ่งสวยมากเลยค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศดีอีกแล้ว ตอนนี้องศาอยู่ที่ สิบสาม องศานะคะ ตอนนี้เวลาเกือบจะ ห้าโมงเช้าค่ะ ต้นโอ๊กต้นนี้อยู่ที่มาดิวฟาร์มค่ะทุกคน มาออกกำลังกายค่ะ ก็เลยมานั่ง นั่ง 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 เดิน เดินมาแล้วก็มานั่งตรงนี้เนาะ นี่ <laughs> ที่เก้าอี้นั่งพัก แล้วก็จะไปเดินต่อทุกคน <laughs> อากาศดีๆพี่น้อง พามาออกกำลังกาย มาดิวฟาร์ม ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ นอกจากตอนเช้าเลี้ยงน้องแมวแล้วนะ ก็เลยออกมาเดินเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศที่มาดิวฟาร์มนะคะทุกคน คือเราเราเดินมาจากบ้านเนาะ เดินมาจากตรงนู้นเนาะ ซอยบ้านนะ เดินมา ก็เดินไปรอบนึงแล้วแหละ แล้วก็เดินเดินมา แล้วก็นี่มานั่งอยู่เนี่ยมานั่งเนี่ย แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ด้านหน้าเราเนาะ มันก็ทอแสงมาก็ทำให้ <laughs> สดชื่นนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามีสุนัขนะคะ พาสุนัขมาวิ่ง สุนัขก็ happy เลยล่ะค่ะ จะมีทางเดินนะทุกคน ทางเดินนี้สำหรับจักรยานก็ได้นะคะ ทางทางคอนกรีตนี่เนาะ จักรยานเดินจ็อกกิ้ง วิ่งจ็อก เอ่อ เดิน หรือว่าจ็อกกิ้งนะคะ อันนี้คือถนนนะ รอบๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงกลางเนี้ย เล่นกีฬาได้สารพัดกีฬา เพราะว่ากว้างมากนะคะทุกคน จะมีรักบี้ ฟุตบอลนะคะ คริกเก็ต อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะเล่นเนาะ ค่ะ ก็จะมีคอนกรีตรอบๆไปนู่น ไปรอบไปนู่นไปรอบไปนู่นไปนู่น แล้วก็มี playground ทางโน้นนะทุกคนนะ โอเค เราก็มานั่งพักอยู่ตรงนี้ เราเราจะเดินไปตามคอนกรีตก็ได้มันรอบเนาะ หรือว่าจะเดินฝ่า ฝ่ากลางสนามไปเรื่อยๆฝ่ากลางสนามดีกว่า โอเค เดี๋ยวพาเดินไปทุกคน ลมมา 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 <coughs> ถ้าเดินไปตามสนามนี่ก็ได้ธรรมชาติเนาะ ได้สัมผัส เอ่อ เนี่ยต้นหญ้าเนาะ นี่เป็น เป็นสวนสุขภาพนะคะ ในย่านโคฮิมารามานะคะทุกคน เนี่ย มองไปจะเห็นบ้าน บ้านคนเนาะ อ่ะ มัน มัน มันเนินนะ เป็นเนินนะ บ้านก็อยู่ อยู่สูงขึ้นไปนะคะ ตรงนี้มันที่ต่ำนะคะ ที่ต่ำเมื่อก่อนนี้ มันก็อาจจะต่ำกว่านี้นะ แต่ว่าทางเทศบาลก็เอา เอาดินมาถมให้มันมีระดับที่น้ำไม่ท่วมค่ะ <coughs> ก็สามารถเล่นกีฬาได้ตลอดทั้งปีนะคะ <coughs> นี่ค่ะ จะเห็นโกกีฬา โก โกฟุตบอลสำหรับเด็กๆมาฝึกซ้อมนะคะ จากโรงเรียนต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบๆนะคะ ทุกคน ตรงนู้นก็เป็นศาลาพักนะคะสำหรับการกีฬานะคะ เวลาประชาชนเอาน้องหมามาวิ่งมามาเล่นนะก็เขาจะเจอกันเนาะน้องหมามาเจอกันก็มีเพื่อน <laughs> นะคะ เห็นแล้วก็เราก็อยากจะเอาน้องแมวมาวิ่งเหมือนกัน <laughs> ถ้าวิ่งคงจะวิ่งหนีไปจับตัวไม่ได้แน่ๆ ต้องเอาเชือกผูกไว้เนาะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะทุกคน เช้าๆน่ะก็ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสององศานะคะ สายมาหน่อยก็อาจจะประมาณสิบสี่เนาะ ค่ะ เอ่อ อยู่ในฤดูหนาวนะคะ เต็มๆเลยนะ แต่ว่า วันที่เขานับไปของสปริงนะคะ ทุกคน สปริงก็จะเริ่มจากวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ แต่ว่ามันยังหนาวอยู่นะ ตอนนี้หิมะก็ก็ร่วงนะคะ ร่วง หิมะร่วงเยอะเลยนะ ก็คือจะร่วงในช่วงเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยจะร่วงเยอะ แล้วก็ไปหา ตุลาคมด้วย ถ้าใครต้องการจะมาเล่นสกีนะคะ เชิญเลยค่ะ ที่ภาคใต้หิมะเต็มเลย ภาคเหนือก็มีภูเขาบางจุดค่ะ ภาคเหนือเราอยู่ภาคเหนือเนาะ เราก็ขับรถไป ถ้าไป เราจะไปอยู่แต่ว่า หาหาวันก่อน รอรอ รอโรงเรียนปิดเทอมก่อน โรงเรียนปิดเทอมเดือนหน้าแหละ จะพาลูกชายไป เล่นสโนว์ นี่ค่ะเขาจะทำเป็นล็อกๆไว้อยู่เนาะ สำหรับ เขตฟุตบอลเนาะ มีหลายโกหลายหลาย หลายหลายจุดทำได้ ทำได้เยอะเพราะมันกว้างเนาะ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยตัดหญ้านะคะ ยิ่งหน้าฝนนะหญ้าเกิดเร็วมากก็จะคอยตัดไว้ ไม่ให้มันยาวมาก ยาวมากมันตัดยาก มาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายก็ฟังเพลงไปด้วยนะทุกคนนะ อากาศก็สดชื่นมันก็ทำให้รีแลกซ์ นี่ค่ะ นี่เขาจะเล่นอะไรนะคริกเก็ตหรืออะไรเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย มันจะนุ่มนะคะเนี่ยที่ที่ปูไว้ไม่ไม่ได้แข็งนะคะ คล้ายๆพลาสติกนะ จะนุ่ม มันมีหลายจุด <laughs> กลางวันก็ไม่มีใครหรอกค่ะกลางวันก็มีแบบชาวบ้าน พวกที่ไม่ทำงานเนาะ คนที่ไม่ทำงานเขามาเดินกัน แต่หลังเลิกเรียนอาจจะมีเด็กๆมาเล่นกีฬา หรือว่าเสาร์อาทิตย์อาจจะมีคนเอาน้องหมามา มาเดินเยอะ อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ ดูแลสุขภาพนะคะ มีเวลาก็ไปออกกำลังกาย พาเพื่อนๆมาเดิน วันไหนวันหยุดนะ ฝนไม่ตกนะ แดดออกเนี่ยมันก็โอ้ดีใจ ได้มาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคน โชว์หน้าตากล้องเป็นระยะระยะ <laughs> เพื่อยืนยันตัวตน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนคะ คือเราทำช่องเนาะ เปิดช่องนั้นช่องนี้ไว้นะ ก็ถ่ายถ่ายแล้วเก็บเรื่องราวของตัวเองไว้นี่แหละ <laughs> สำหรับวิวก็ได้ไม่เยอะหรอก <coughs> วิวที่ทำ ที่ทำรายได้อะ ก็คือได้วิวไม่เยอะแต่ก็มีเงินเข้ามาอยู่ แต่ก็ไม่เยอะมาก เราทำไม่เก่งเนาะ เราก็ทำแบบ ตามที่มีเวลาตัดต่อไม่เก่ง พูดไม่เก่ง แต่แต่ว่า สิ่งที่เราดีใจก็คือเราเก็บเรื่องราวของเราไว้เองนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาชมก็เข้ามาชมค่ะ อย่างเช่นการท่องเที่ยว การทำอาหารเงี้ยค่ะ ว่างก็ทำ ลง ต้องเก็บไว้นะ ชีวิตผ่านไปเร็วมาก ห้าปี สิบปี วันหนึ่งอาจจะจากโลกใบนี้ไปแล้ว ก็ทิ้งไว้ให้แบบคนรุ่นหลังเข้าไปดูนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวของเราเข้าไปดู มันก็เป็น <coughs> ประวัติศาสตร์ ถ้าเราไม่ถ่ายไว้เลย ยิ่งไม่ไม่ แค่คิดภาพก็ยังไม่ออกแล้วว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้าง ทุกวันนี้มีโซเชียลสามารถ บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้โดยเป็นวิดีโอก็ดี เป็นภาพถ่ายก็ดีเนาะ เก็บไว้ในช่องของเราค่ะทุกคน <coughs> เราต้องเกิดมาสองยุคจริงๆแหละ สมัยก่อนไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าที่เกิดมาตอนตอนเป็นเด็กเนาะ ต้นข้างหน้านี้เราเป็นต้นฟิกซ์นะคะ ฟิกซ์ ต้นใหญ่ๆ มันจะมีอยู่หลายจุดหลายที่ที่แบบต้นอันนี้มันสมบูรณ์มาก แล้วมันก็แตกกิ่งก้านสาขาออกไป ใบก็ใหญ่ๆ แล้วก็ <coughs> กิ่งของเขาอะ สามารถแตกแขนงออกไป เขาอาจจะดัดแปลงด้วยแหละ คือตัดให้เขาแบบออกเป็นพุ่มที่กลางออกไปเนาะทุกคนเนาะ <coughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน โอเค เราจะเดินกลับไปนะ เพื่อ นี่เดินกลับไปอย่างนี้เนาะ ออกกำลังกาย เดินไปแล้วก็สักประมาณชั่วโมงกว่าเราก็จะเดินกลับบ้านแล้ว ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทำในสิ่งที่ชอบ <coughs> ชอบอะไรก็ทำอันนั้นนะไม่เดือดร้อนคนอื่นก็โอเคแล้วค่ะ มีความสุขไปวันๆนะคะทุกคน กินอาหารให้อร่อย พักผ่อนให้เพียงพอ ทำงานให้สนุก สนุกกับการทำงาน ใครทำช่องก็ให้มีความสุขกับการทำช่อง ใครทำเก่งก็ยินดีด้วยที่ได้วิวเยอะ ปังๆนะคะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ มาดิวฟาร์มค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนู้นดีกว่า ตรงที่ป้ายมาดิวฟาร์มนะคะ แล้วก็ ต่อจากคลิปนี้เราก็จะไปถ่ายต้นซากุระให้เพื่อนๆดู <coughs> ต้นซากุระนะ ก็อยู่ตรงนู้นนะ ถนนฝั่งนู้นนะมันจะเยอะ โอเคไหม ไปไปไปจบที่ป้าย ป้ายที่เขาเขียนมาดิวฟาร์มเนาะ พาเพื่อนๆเดิน เดินข้ามสนามมา มีบางคนเขาเดินทาง ทำคอนกรีต บางทีลูกชายก็เอาจักรยานมาขับ <coughs> บางทีก็มีเห็ดออกนะทุกคน ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย เห็ดก็ออกตามนี้แหละ ตามใต้ต้นไม้เนี่ย นี่ต้นฟิกที่เราพูดถึงเนาะ โอเค ต้นฟิก เนี่ยกิ่งมันแบบ เขาตัดให้มันมันบานออกเนาะ ออกด้านข้างๆเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ โอเค พอมาถึงจุดจุดนี้แล้วนะ นี่ป้ายมาดิวฟาร์ม ชื่อของ ของ park นะคะทุกคน โอเค มาดิวฟาร์ม ขอบคุณและสวัสดี